ที่เที่ยวของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกด้วย 5 เหตุผลนี้ครองใจชาวโลกที่ต้องมาเที่ยวในประเทศไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะแม่อังจะให้ทุกท่านรู้จักรู้กับ 5 เหตุผลทำไมอะชาวต่างชาติถึงมาเที่ยวในประเทศไทย และเป็นที่เที่ยวที่ต่อเนื่องติดๆกันด้วยนะคะ ไปมาแล้วก็ต้องมาอีกกลับไปแล้วก็ต้องกลับมาอีกใช่หรือใช่นะคะ มาดูค่ะกับ 5 เหตุผลทำไมชาวต่างชาติถึงนิยมมาเที่ยวในประเทศไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจุลาพรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวันสวัสดีค่ะ ใครอยากฝากร้านพิมพ์ชื่อเล่นและจังหวัดไว้นะคะ ใครอยากฝากร้านพิมพ์ชื่อเล่นและจังหวัดไว้ สวัสดีค่ะลุงเบิ้มสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลุงเบิ้มค่ะ5เหตุผลหลักๆ5เหตุผลหลักๆนะคะ ที่ชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวในประเทศไทยนะคะนะด้วยปฏิเสธได้จริงๆว่าเมืองไทยเราคุ้มค่ามากๆในการวิ่งลัดฟ้ามาเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งที่เป็นธรรมชาติ ร้านค้านะคะคาเฟ่สวยๆนะคะคาเฟ่สวยๆ